สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม อี พี ยี่สิบสี่ ครับ คำถามถามว่าทำมาตรา สามสิบเก้า แล้วประมาณ ห้า ปี ตอนนี้อายุ หกสิบ แล้วจะส่งประกันสังคมไปจนตายได้ไหม จะเก็บไว้ให้ลูกหลานได้ไหมคะ ตอบอันแรกก่อนนะครับว่าจะส่งประกันสังคมไปจนตายได้ไหม ได้ครับ ถ้าเรามีเงินส่งนะครับ ถ้าเรามีเงินส่ง แต่ถ้าเราไม่มีเงินส่งเนี่ย บางที เราก็อาจจะไม่สามารถส่งไปจนตายได้นะครับ ก็อยู่ที่กำลังเงินของเราด้วยว่าจะมีส่งให้กองทุนเดือนละ สี่ร้อยสามสิบสอง บาทไปได้ตลอดชีวิตไหมนะครับ และอายุ หกสิบ แล้วเนี่ยจริงๆไม่ใช่ประเด็นอะไรนะครับ สำหรับคนที่เป็นผู้ประกันตนอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม หรือมาตรา สามสิบเก้า ตราบใดที่ความเป็นผู้ประกันตนไม่สิ้นสุดลง เราสามารถเป็นผู้ประกันตนไปได้ เรื่อยๆ ไม่มีจำกัดอายุนะครับ เขาจะจำกัดอายุแค่ตอนเข้าเท่านั้นนะครับ สำหรับมาตรา สามสิบสาม แล้วก็มาตรา สามสิบเก้า เนี่ยก็มีจำกัดเอาไว้ว่าความเป็นผู้ประกันตนจากมาตรา สามสิบสาม นั้นสิ้นสุดลงยังไม่เกิน หก เดือนก็สามารถสมัครได้ สำหรับเจ้าของคำถามเนี่ยคือเป็นผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า อยู่แล้วนะครับ แล้วก็เป็นมาประมาณ ห้า ปีแล้วก็สามารถเป็นต่อไปได้เรื่อยๆนะครับ คำถามสั้นๆนะครับ ก็คงจะไม่ได้ตอบอะไรยาว สำหรับใครที่มี อะไรเพิ่มเติมนะครับ จะเสริมเข้ามา ก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้ครับ แต่สำหรับใครที่จะตั้งคำถามนะครับ จะตั้งเป็นคำถามเนี่ย ผมขอเชิญไปที่พื้นที่ตั้งคำถาม เป็นคลิปที่มีลูกศรสีแดงชี้ลงนะครับ จะเป็นพื้นที่ที่ผมเข้าไปดูเป็นประจำ และนำมาตอบตรงนี้นะครับ ถ้าใครมาถามใต้คลิปนี้ท่านก็สามารถถามได้ แต่ผมไม่รับรองว่าผมจะได้หยิบมาตอบ เพราะว่าคลิปนี้ถ้านานๆไปแล้ว ผมอาจจะไม่เห็นการแจ้งเตือนหรืออาจจะไม่ได้แวะเวียนเข้ามาดูนะครับ เนื่องจากว่าคลิปตอนนี้มีจำนวนเยอะ ผมก็เลยทำพื้นที่เอาไว้เป็นสัดส่วนให้คนที่อยากถามและอยากได้คำตอบ ไปถามกันที่นั่นนะครับ แล้วเราพบกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ